เอาละครับผมนะสวัสดีกันด้วยนะครับนะมาอยู่กับ สมายสล็อต กันอีกแล้วนะครับผมเนอะเอออยู่กับ Battleground นะ Royale วันนี้นะท่านผู้ชมนะ เอาละรอบก่อนเราแตกกันไปนะท่านผู้ชมมารอบนี้เรามีทุนกันแล้วเดี๋ยวขอปั่น bet ละห้าสิบสักแปดสิบไม้กันหน่อยนะสำหรับ pg นะ เออเกมนี้เลยนะ Battleground นะท่านผู้ชมครับนะขอดูกันหน่อยนะ วันนี้เราจะขึ้นกันหรือเปล่า สามหมื่นห้า เออ ขอไหลไปก่อนแล้วกันนะครับ สวย โอ้โห ตอนนี้ต้องไหลแล้วครับนะอุ้ย ร้อยห้าบาทครับนะ มาแน่นแน่น แน่นๆนะสำหรับ pg วันนี้ Battleground ของเราเป็นเกม pubg นะท่านผู้ชมนะ ไหนขอดูกันหน่อยนะสำหรับเกมนี้นะเรายังไม่เคย bet ห้าสิบกันเลยนะสำหรับเกมนี้ ก็มาลองปั่นกันดูนะท่านผู้ชมนะ เอาล่ะ ไหล feature มา feature มากล่องพยาบาลมาก่อนสวย เออ หลายก้อนหลายก้อน กล่องพยาบาลมา กล่องพยาบาลมาโอ้โหได้มาสี่ร้อยหกสิบห้าครับท่านผู้ชม แต่ได้มาแป๊บเดียวเองว่ะนะ แม่งเอ้ยนะมี feature ต่อคูณขึ้นเยอะๆหน่อยนะแจ่มมากเลย เอาละไหลกันไปก่อนนะเราเหลือห้าสิบหมุนนะท่านผู้ชมครับนะก่อนที่เราจะปรับ bet เพิ่มกัน วันนี้มีทุนกันเยอะนะเอ้ย bet ห้าสิบครับแปดหมุนครับท่านผู้ชมมาดูกันนะ มาดู feature นี้กันแล้วไม้แรกมาแล้วโอ้โห ไม้สองต่อได้แจม คูณสามเองว่ะไม้ที่สองครับ ก็ยังว่าวนะ feature นี้ feature นี้มา โอ้โหว้าวครับท่านผู้ชม feature นี้ยังไง เออไหลก่อนได้ไหมไม่ได้ครับเสียดายว่ะ เราเพิ่งคูณสี่เองว่ะท่านผู้ชมครับ เออมาก่อนมาก่อน จบแล้วว่ะเหลือคูณหกเองว่ะท่านผู้ชมครับ จะไหลให้เราวะนะ เออ โอ้มาแถวสอง จะได้ครับนะคูณแปดเอง กล่องพยาบาล มาไหมสวยไหลแล้วท่านผู้ชมครับขอแถวแรกได้ไหม ไม่ได้ว่ะคูณสิบนะหมุนสุดท้าย แตกหรือเปล่าแตกหรือเปล่าไม่แตก ไม่แตกคูณสิบเอ็ดแล้วโอ้ เออมาครับนะท่านผู้ชมครับนะ total win ว่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดบาทครับ เอาว่ะ เข้า scatter กันไปแล้ว เผื่อนะเผื่อนะขอเหลืออีกสี่สิบหมุนนะท่านผู้ชมนะ ขอดูหน่อยกับ bet ห้าสิบตอนนี้สามหมื่นไปแล้ว เออ scatter ว่ะ ไปก่อนแล้วกันไปก่อนแล้วกันนะไหลไปไหลไปเหลืออีกสามสิบหมุน เอ้ย scatter แม่งสองตัวสามตัวว่ะยังไม่มีตัวที่สามนะ ยี่สิบหกหมุนนะท่านผู้ชมครับ feature เกมเรายังไม่ออกนะ ยังวนอยู่เหมือนเดิมว่ะ มา feature มา กล่องพยาบาลสวย เออกล่องพยาบาลมาก่อน นั่นแหละ สวยครับ ไปได้ไปได้ ไปได้ ขอไหลไปก่อน โอ้กล่องพยาบาลเรามาเท่านี้ว่ะแปดร้อยสี่สิบเจ็ดครับ เฮ้ย feature เข้าอีกแล้ว มาดูลูกปืนกันครับ โอ้โหแค่เข้ามาแค่รอบเดียวว่ะมาไม้เดียวแล้วก็จบห่างหายหายไปเลย อะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะเฮ้ยสิบสี่หมุนครับท่านผู้ชมครับนะ คืนมา เออไปไปก่อนรอดู feature นะท่านผู้ชมนะเหลือสิบหมุนว่ะตอนนี้เรายังวนอยู่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่น นะยังไม่ขึ้นถึงแบบ สามหมื่นห้าพัน นะท่านผู้ชมนะ ใส่ต้องได้ bet ร้อยนะ ไป bet ร้อยกันดีกว่าท่านผู้ชมสัก ห้าพัน ไปดูหน่อย bet ร้อยห้าพันนะท่านผู้ชม น่าจะมีอะไร หวือหวาเจ๋งๆออกมาให้เรารับชมกัน เออ ขอไหลแหละ ไหล feature ไหลมาน่ะรู้เรื่องแน่นอน เอาละกล่องปืนมานั่นแหละ เออ โอ้โหเขามาแถวสามว่ะจะได้นะ เขามาแถวสามว่ะเมื่อกี้ถ้ามาแถวสองหน่อยนะจะเชื่อมได้ดีมากเลยนะ เออสองร้อยครับ นี่ตัวผู้หญิง เฮ้ย เฮ้ยเขาค้าอะไรขนาดนั้น โอ้ ดูไปครับดูไปขอ feature หน่อยเหอะเหลือยี่สิบแปดหมุนนะท่านผู้ชมครับเนื้อ bet ร้อยแล้ววะ โอ้โห จังหวะแพงๆว่ะเพิ่งมาเริ่มเล่นนะเพราะเรามีเรามีทุนนะท่านผู้ชมครับนะแตกมาแล้วก็เอามาปั่นต่อ มา เอ้ยอย่างเงียบอย่างเงียบ feature เกมต้องมา โอ้โหสิบหมุนสุดท้ายครับ feature เกมเพิ่งมาแล้วเราหมดไปสี่พัน โอ้ปงปืนปงปืน ปงปืนปงปืนปืน ปงปืนเออนั่นแหละสวยไปต่อแล้วครับท่านผู้ชมแปดร้อยเจ็ดสิบไหลต่อคูณเจ็ด เอ้ยสวยจัด นั่นแหละสองพัน โอ้โห โอ้โห big win ครับนะห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เดี๋ยวดูอีกเจ็ดหมุนนะท่านผู้ชมครับนะถ้าไม่ได้จริงๆ อืม ช่วยอีกนิดนึงแล้วกันนะ ห้าหมดครับท่านผู้ชม scatter เราเกือบเข้าอ่ะ เออ นั่นแหละ สวยปืนมาแถวสามโอ้โหไม่ได้แล้วพอดีกว่าท่านผู้ชม Battleground วันนี้เรากำไรสองพันว่ะ เอ้ย โอ้นั่นมันธรรมดาที่ไหนแล้ววันนี้เรากำไร สองพัน นะเราขึ้น สามหมื่นหนึ่งพัน แล้วท่านผู้ชมครับนะยังไงฝากกันด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้นะท่านผู้ชมครับนะ Battleground Royale นะกับเกมนี้เลยกับค่าย pg เกมใหม่นะกับเกม Battleground Royale แล้วเจอกันนะผมนะยังไงฝากกันด้วยแล้วกันนะสำหรับเกมนี้แล้วเจอกันนะนะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยยังไงบ๊ายบายครับผมนะ <laughs>